ตุลาคมนี้ค่าบริการเข้าวันไหน คลิปนี้มีคำตอบนะครับ สำหรับเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ ค่าบริการที่จะได้ก็จะเป็นค่าบริการของเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ สำหรับเดือนตุลาคมนี้นะครับ หลายๆท่านก็แอบดีใจแล้วใช่ไหมครับว่าค่าป่วยการก็จะเพิ่มเป็น สองพัน บาทนะครับ แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ ในช่วงกลางเดือนนี้ ค่าป่วยการยังเป็นของเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งค่าบริการนั้นจะเข้าในวันที่ สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ พอวันที่ สิบสาม เป็นวันหยุดราชการครับ สิบสี่ ก็เป็นวันหยุดราชการ และ สิบห้า ก็เป็นวันหยุดราชการนะครับ ดังนั้น จึงเข้าบัญชีพี่น้องอสมในวันที่ สิบสอง ตุลาคมครับ ค่าบริการเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก จำนวน หนึ่งพัน บาทครับ นะพี่น้องอสมอสมก็คงจะ ทราบกันแล้วนะครับ เพราะว่าตัวเองได้ส่งรายงานได้ประชุม แล้วก็มีเวลาทำงานปฏิบัติงานอย่างน้อย สี่ วันต่อ หนึ่ง เดือนตามระเบียบเลยนะครับ และ เดือนนี้จะเป็นเดือนสุดท้ายแล้วที่ท่านจะได้รับ หนึ่งพัน บาทนะฮะ เดือนหน้าก็จะเป็นค่าบริการ สองพัน บาทแล้วนะฮะ พี่น้องก็ อย่าลืมนะส่งรายงานตามแบบรายงานอสมหนึ่งหรือว่า รายงานในแอปสมาร์ทอสมนะครับ ส่งเป็นประจำนะครับ อย่าลืมสำรวจลูกน้ำด้วยแบบนี้นะครับ ท่านก็จะ ได้รับค่าบริการอย่างแน่นอนนะครับ ฝากกระซิบซ้ำย้ำเตือนนะฮะ คนที่ชอบหลงๆลืมๆก็เตือนกันบอกกันนะครับ พี่น้องครับ หมอชาติก็เป็นพี่เลี้ยงของอสมก็มาเตือนอยู่บ่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อกันนะครับ พี่น้องครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สวัสดีครับ